ดพี่น้อง บักเห็บตกเบิ่งดู หลายหลายพุ่นน่ะ <laughs> อยู่ดีๆ โอ้ยโชคดีที่เอาดอกไม้เข้าทัน โอ้ยสองดอกนั้นเอาเข้าบ่ทันสิบ่ตายสิบ่เบิ่งดู เต็มแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงตึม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 มาบาดเดียวมาอู้จังได๋สิไปเอาดอกไม้อันนั้นได้นะฮะปานว่าใส่ปุ๋ยแหม ป๊าด โอ้ เอิ้นแฟนมาเบิ่งแล้วบอกไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปพะนะ พุ่นน่ะเบิ่งดู โอ้โหเย็นเย็น โอ้ไปเอาดอกไม้ต้นนั้นบ่ทันมีพุ่นน่ะสามต้นอีกต้นหนึ่งอยู่มุมอีกต้นหนึ่งอยู่มุมโอ้ย โอ้ อีกข้างหนึ่งสว่าง โอ้ยมาเลยบักเห็บบักเห็บมาแล้ว ถึงหนาว <laughs> ถึงอยากทายย่านบักอันนี้มันหมด น่ะ อืม เบิ่งอยู่รถดูแป๊บเดียวละลายแป๊บเดียวเลยว่าฝนตกอ่ะ โอ้ยเบิ่งปั่นปั่นใส่ปุ๋ยเลยอยู่น้ำอันนี้ อืม มื้อนี้สิกลับบ้านซะแหม่ฝนดันมาตกก่อน พี่น้องเอ๋ยดูดูบรรยากาศหน้าบ้านดู เป็นอย่างนี้ทั้งอาทิตย์แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปไสเลยเบิ่งอยู่นี่หลายกลับขึ้นมาทางนี้หลายก็เก่าหลายคักคุณน่ะ ไม่ได้นั่งชมวิวเลย ดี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 ที่เอาดอกไม้อันนี้ไว้ทันนะ